การหยุดติดต่อกันครั้งนี้คือการจบจริงใช่หรือไม่ เป็นคำถามที่ได้มาจากการดูดวงส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่บอกเลิกกันไปนะคะ หรืออยู่ในช่วงของการที่มีประเด็นปัญหากันและต่างคนต่างนิ่งเงียบไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะชาจะใช้ไพ่ชุดนี้ตอบคำถามให้นะ ในความสัมพันธ์เนี้ยที่มีการหยุดติดต่อกันครั้งนี้เป็นการจบจริงใช่หรือไม่ ขอ3ใบนะคะ ณชารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในฝั่งของเขาอ่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาถอดใจหรือหมดความพยายามที่จะสานสัมพันธ์ต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากที่จะเดินไปข้างหน้า อยากที่จะไปมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆ energy ใหม่ๆ พลังงานใหม่ๆ นะ เหมือนคนหมดไฟหมด passion แล้วก็หมดความพยายามที่จะพยายามต่อ แต่สิ่งที่ณชามองเห็นนะคะ คนคนนี้ต่อให้คุณกับเขาจะเลิกกันไปหรือแค่อยู่ในช่วงที่ไม่คุยกัน ณชายังเห็นโอกาสของการได้กลับมาเริ่มต้น เพียงแต่ว่าการกลับมาเริ่มต้นพูดคุยกันอะบาง energy ก็คือโอเคเราลองกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ จับมือไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง หรือบางกรณีก็คือมันอาจจะเป็นในรูปแบบของมิตรภาพดีๆนะคะ บางทีอาจจะกลับมาในรูปแบบของเพื่อนก็ได้นะ หรือบางกรณีก็อาจจะเป็นในแง่ของความสัมพันธ์ที่เราอาจจะเรียกว่าเป็น safe zone ของกันและกัน เป็นคนคุย เพราะฉะนั้นถ้าคุณโฟกัสที่คำถามเลยว่าหยุดติดต่อครั้งนี้จบไปเลยไหม ก็อาจจะมีการจบแยกย้ายกันไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ยังจะมีการกลับมาพูดคุยกัน แนวโน้มการพูดคุยกันนะชามองเห็นความสัมพันธ์ที่มันยังตัดกันไม่ขาด อาจจะมาในรูปแบบ เพื่อนคนคุย หรือบางคู่ก็อาจจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วสามารถที่จะไต่ระดับความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์ เพื่อที่จะกลับไปอยู่ในจุดที่เป็นแฟนกันได้ในอนาคตนะเดี๋ยวนะชาเปิดไพ่เพิ่มให้เลยละกันว่า แล้วในอนาคตน่ะมีโอกาสไหมที่แบบว่ากลับมาคุยกันแล้วจะได้สานสัมพันธ์ไปเป็นแฟนกันอีกนะคะ จริงๆเราก็ยังมั่นคงกับเขาแล้วก็มองไปถึงการแต่งงานการสร้างครอบครัวการทำธุรกิจการลงหลักปักฐานเลยนะ ในฝั่งของเรานะ แต่ในฝั่งของเขาอะนะชามองว่าเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ในรูปแบบที่จริงจัง นะคะ เห็นการกลับมาแหละ เห็นการกลับมาพูดคุยกัน แต่การกลับมาพูดคุยกันอ่ะ มันจะมาในรูปแบบที่ยังไม่กลับมาผูกมัด ยังไม่กลับมาผูกพัน เขาก็ยังมีอิสระ เราก็ยังมีอิสระ แต่ไพ่ไม่ได้บอกว่าในอนาคตมันจะไม่มีโอกาส เพราะ energy ของไพ่ที่ณชามองเห็นณชามองว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะอ่ะณชาขอเพิ่มอีก 3 ใบ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ6ถ้วยคนเก่าคนนี้กับคุณมีบุญกรรมสัมพันธ์กันยังตัดกันไม่ขาด นะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยช่วยเหลือกันมาในอดีตชาติ จะมีการกลับมาของเขานะ การกลับมาของเขาในครั้งนี้นะชามองว่าก็อย่างที่บอกแหละเขายังไม่ได้กลับมาในแง่ของการผูกพัน แต่ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกสบายใจทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็น safe zone คุณเป็นเหมือนบ้านที่อบอุ่น คุณเป็นที่พักใจที่เขารู้สึกว่ามาคุยเมื่อไหร่เขาก็รู้สึกเหมือนฮีลใจ คือทำยังไงก็ได้ให้เราเหมือนเป็นเพื่อนที่ดีอะนะคะ เป็น safe zone ที่ดี เราไม่ได้พยายามที่จะผูกมัด หรือไม่ได้พยายามที่จะทำให้เขาอึดอัด เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีปัญหา หรือเขารู้สึกเหนื่อยเครียดกับสิ่งรอบๆตัวเขา เขาก็จะนึกถึงเรานะคะ ทีนี้เมื่อความสัมพันธ์มันดำเนินไปในรูปแบบ safe zone เป็นเพื่อน เป็นคนคุย หรือเป็น พี่น้องอะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอบอุ่นใจทุกครั้งที่มา เขาผูกพันทุกครั้งที่มา มันจะทำให้เขาจากที่ตอนแรกอะแค่จะมามาไปไปเฉยๆ ไม่ได้คิดจะกลับมาผูกมัด เขาจะเริ่มหยิบ connection เนี้ย ไปพิจารณานะคะ เหมือนกับว่าเราต้อง โอ้สามเหรียญเห็นไหมชัดเจน เขาจะค่อยๆเริ่มหยิบความสัมพันธ์เนี้ยไปพิจารณาอีกครั้ง ซึ่งแนวโน้มของการพิจารณาของเขาอ่ะ มันก็มีโอกาสนะคะ ที่จะวางแผนในการใช้ชีวิตร่วมกับเรา ไพ่สามเหรียญเป็นไพ่ที่แบบเกี่ยวกับการวางแผนนะคะ วางแผนชีวิต วางแผนแต่งงานก็ได้ วางแผนทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้สิ่งที่ไพ่อยากจะขึ้นมาเตือนก็คือ คุณอย่าเพิ่งใส่ความคาดหวังใส่ความจริงจัง อย่าเพิ่งไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่า การที่เขากลับมาพูดคุยกับเราเนี่ยจะต้องกลับมาเป็นแฟนเท่านั้น จะต้องกลับมาซีเรียสจริงจังเท่านั้น ซึ่งนัชชาเห็นแล้วว่าเขาจะมีการติดต่อกลับมา แต่เขาก็อาจจะกลับมาในฐานะที่แบบยังรู้สึกดีกับคุณ ยังห่วงใยยังผูกพัน และเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็น safe zone เป็นที่ที่สบายใจ ก็ยังอยากที่จะมีคุณไว้ ทีนี้พอความสัมพันธ์มันดำเนินไปใน feel แบบนี้อบอุ่น เป็น safe zone เป็นที่ที่สบายใจ เขาจะมีการหยิบยกความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาพิจารณานะคะ และถ้าเราปล่อยจอย ปล่อยชิลไม่ได้กดดันในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ในอนาคตมันก็มีโอกาสที่เรากับเขาจะได้ลงหลักปักฐานร่วมกันนะ เพราะไพ่บอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะชาด้วยนะ ขอบคุณค่ะ